โอ้สองคนนี่ไปพร้อมพี่น้องเอ้ยชิรดาดิดอะทักทายสบ,บายดีและสวัสดีเอฟซีทุกคนมันนี้ก็ค่อยก็ในมาหาปลานะหาปลาอยู่ในฝ่ายนี้ละมากับาก้าวคำสอนสองคนมาหาปลาเพื่อจะเมื้อเฮ็ดกินในตอนเทงนี่ หลังจากที่ค่อยไปไปเฮ็ดท่างมากอะค่อยกับ,บิดิถทท่ายติดต่อหนึหน่งคือพี่น้องเบิงค่อยกับจะแยกแยกเป็นลิปค่อยกับจะได้มาหาปลาเม่อเฮ็ดกินอยู่บ้านผู้ก็ว่าจะได้รือบอ่อเท่านั้นละมีหมอกแล้วก็มีแห่มาหนี้ปะติดตามรับชมแปบเดียวนครับทำอิดก,ก็อย่ลงไปกัดหมอก่อนพี่น้องเอยกัดหมอกแล้วจึงไลแห่เขามามานิ ว่าจะเอาปลามาก้อยชื่อนะมากอะนะพอมาเกาะอยู่ในเล่านี่เกาะแก้วมีสองก๊กเลย 记着你了。 ตอนนี้มองชุมเฮากับเสื้อแล้วไปได้ดังนึงเดี๋ยวคุณสอนเพิ่นจะวันแหมานี่มีมีดอกไม้นะเดี๋ยวผมทำอะไรนะ สมยมีต้องเพิ่งมองแล้วละ่ะเห็นหลุดละแถวนั่นแล้วตัวหนึ่งนะมัอขนาดพี่น้องเลยไ <c ười> <ด>ลไรกี่นี่ใส่ไม้ตีทีบดูบ่ Đút ừ. lên chắc Ô, oh, phần gì tốt bó rồi Thế đó Cứ ổ mong nắn là tiền thự tôi nó thương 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 nhu Đút lên chắc Ở nhanh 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 Bà vừa Thế vâng ให้ดูละเอ้าเชื่อตัวนี้ได้นะอ่ะโอรุดแลว้วน้อยหมอ,อยู่เส็นว่งงอาอ้อมออนชากสาดนั้นซ้ำเป็นตาน้อยอ,อินทิบอร์ดูตาน้อยก็อยไกลรู้มอยู่ซ้ำรุดจัง นด่นมึงอีเด็ดสมออยู่เออสองโตมึตมงโตมาโอ้สโตนี่ไปพร้อมพี่น้องเอ้ยสียดายดิยมง,ม,ง,ง,ม,ง,งมันเป็นองไมงนี่นะมันดีอรูดแลมเนเดียวนึง <c oughs> โอ้ยพ่อีรูด ชั้นจะจับซอมตัวนั้นนะนี่ตัวนี้นะมันทื่นะมันหอ้อนี่เห็นนหมที่รักเนะี่ยตัวนั้นม,มาทื่นี่นนะเกียวชื่อตัวหลวงพันธื่ออ๋ยป่าวเลยชื่อถาลุดนะลแล้วเอร้ายอีแลสหาได้ตัวเดียวนะึงน่ะมันเกียวคนนี้น้อยดียอ่ะมันโดดปุทธและมีชื่อตัวเดียวพันธุ์ที่รักเอ้ นาทิกอูม,มตอนนั้นเป็นพลกติ๊กคิดว่าตัวนั้นที่คือตัวนี้เลยติ๊กอีกอูมเลยปลาแคบปลากระโนยนี่สามตัวพ่อรดกอยนะปลาดีนะนี่ปลาปีนี้ปลาป่อยนี่เฮ้ยไปนี่เลยนะเอาเลยนี่เจียวตัว่า,วานี่ได้ตัวเดียวซื้อสามได้ตัวเดียว เอ้ยเี๋ยวไล่พี่น้อย

ตาลกยิมดมันแล้วผตอนนี้มัแิดเี่มันกหายน่ะอาะกกรไม่ตอนนิดนะวิธีง่ายิอก้อยเกนออมาอย่างน เราก็ไม่เยอะหรือรูดเราก็ได้ปลาชอกโตพี่น้องเอ้ยปนกระโต๊ะงานน้ำฝนทรมานหลังจากที่เฮาเชื้อมองไปได้สักพักกะขึ้นมาแล้ว evet, พ,พี่น้องเอ้ยหน้าหาปลาอะเดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนในป่ากินแลบอยู่ซีโตอ่านี่ตัวเยอะได้ตัวนี้ ทำนี้เขากับพอก้อยละทำนี้ก็ได้ซีโตหน้ามะกาะก็ซุกละเขาเก็บมือเสื้อก้อยปลาโดยเฉพาะเดี๋ยวจะไปเอาโฮชิเคอร์ก่อนหน้านี้โฮชิเคอร์อยู่ขันฝายนี่เก็บโฮชิเคอร์ก่อนพี่น้องเลยเ,เสื้อต้มปลาทางต้มทางก้อยนะมานี่นะหน้านี้โฮชิเคอร่ยเอาเงาง,งีเง้เลยก่อนอ วิเคราะอปู่ปีนี้มีท่านกกับมีท่านเยือเ่อ,อเพลื่อกองงอมกับวิเคราะห์กับม้วนจะทงละวันนี้ก็จะได้เดินทางเมื่อก่อนบัดน,นี้พี่น้องเลยเมื่อหายยูจีนก่อน มเฮาก็ได้มาเฮาเทินล,ละเดี๋ยวก็จะได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบานี้พี่น้องเอ้ยฟังลายนึงฟังลายนึ่ง,งตวัวไหนเนาะชองคกนกับเฮ้ยกับมี้นเนี่ยนายหนาวมาหนาวตอนนี้ก็ป่าก็เอาคำสอนเพิ่นเอาไปโั่วละแต่ว่าค่อยกับไปเก็บพักเฮ็ดอยู่เถินเนพือน,นี้นะเพิ่มเติมต้นขาวต้นข้ต้นข้าวต้นต้ เป็นเห็ดอยู่แล้วเราบอกเอาโีดงามเลยได้ไบอกชอบได้บอกนั่นนักนักบบอกอักเดี๋ยวจีบคิดต่ำแจวอมีมองคิดคินแหง้แหงต่ำกินแห้งเลยนี่ไงน้ำบองนี้นะบองจูด๋ใหญยายญ่ใยาย เอาเพื่อนู้จดพูดดีเป็นได้จดถูดีอื้อ่ะเราได้กินเขาเลยกินแล้วเป่เดี๋ยวตำกินแห้งก่อนบานนี้พี่น้องเลยขอสอนเพื่อนซ้อยเพื่นจะขันชมเห็นเลยเห็ดก้อยหรือเห็ดจำอยู่ละพี่สีเห็ดจำ

Nam đi Mình phải ra nông chung ăn à. Nông chung nông chung ba. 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 ันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวชิต้มกระดูกมันมาดน่อพี่น้องเอ้ยถ้าปิ้งหัวชุกก่อนปิ้งหัยังไม่ทันชุกปิ้งหัวชุกเลยเดี๋ยวต้มกระดูกมันคะคิดว่าน่าจะชุกนะปนะิ้งหัวนะเดี๋ยวค้างหม้อต้มปลาต่อมาหนี่ ใส่มากอได้พี่น้องมีใส่มะนาวอะประกาศเขาก็มาแล้วครูต้มมะ่วใหญ่ก็เอยนะต้มโหชองโห,หนึงในๆ <c oughs> โ,โ,โ,โนาประกาศขับมามาที่นี่กินกับกอยโดยเฉพาะไปก่อ,อา หแล,ล,ล้วไล่เรียงเรีาไปขั้นตอนขันเอาน้ำมาในวันนี้ขันเอาน้ำมา้งานขึ้นมาตะุน้ำมันไหนจะจะโคให้น้ำกะทิชเชี่ยวไดพี่น,พน,พน,น้อยพี่น้อโคกเลยนะนุ๊มอเงยหนึ่งปลาบจองโฮหซะนะมอเงยก็ปลาพี่น้อย ถ้ามอมีเยาะกปาก็ต้องมีได้เนาะปาอย่างกกมอก็เร้องปาเลยมันก็ต้มง่ายกว่าอยู่แล้วใจจะเต็มไปทั้งคนเลยเจ้าว่านี่กะช็อตข้ามสองคนแล้วอีกคืนมันเหอเก้าแล้วว่าสามข้ามสามคนบ้านนั้นอยู่แล้วมันเป็นคืนนี่แหละว่าโอ้ในสามปันพีเนาะ สีปนอยตัวใหญ่ยนาตัวใหญ่เดงนตัวเดียวอย่นงเตี้ยอื่นก็ปลาชองโตทั้งนั้นพี่น้องเลยอ่าข้าวชุขั้นตอนนั้นโคบนนี่นะอันนี้เอาไปโค่ได้พี่น้องให้โค่นชุกแล้วก็ม uh, ันเสื <c <c ้อแจ็แล้วก็ไปเห็ดน้ำมันจิ้มมันน้ำจิ้มสีไทยมอหอกพดลดะก็จะปรุงก้อนพี่น้องเลย Chỉ đến lột năm cái thị còn chỉ này mà tôm mày Bỏ chỉ hết tổ nào chú khăn toàn càng phụng nữa bà đi nơi này bà đây gì đấy Nào cái đồ Cái nào xì rồi ก็มาเวอ,อ,อร์นี่คุณทองแน้ไปที่มาแ้ม่เกีนเลหรอไม่ทาหรอกเนี่ย้ดีจ๋จวเ r ี n g เฉียวแหลมาทีนได้สิน้องหลืมาชุกเลยได้คำตรงมาลนะอน้ำกะทิมันก็ อันนี้ก็ฟักโฮมันพี่น้องเลยจะจะได้เสื้อแจวโฮที่ค่อยปิ้งหรือบางคั้งนะาทางพคนก็มอญยืนนะก็ค้างกันล่ะเอาเสื้อล่ะทางนั้นก็กอยนั่นแหละแบ่งเดี่ยวเห้หน้าทีพี่น้องเลยเดี๋ยวข้อก็จะปรุงแจวปรุงแจวปรุงนี้นะข้อก็ง่ายอยู่นะนี่ยังอยูุคเขิงนี่ก็ ทีน้นไอ้ชักน้มก่อนไปอย่งแจววะได้นเนี่เฉอเมืเลยเจ้แจวเข็ดจีบบอบพุโนเชื่อเื่มยู่บบอกือนจานะหญ่นะโอ้มันอันน่ะ Năm chìm chim chút đẹp xem được đi chưa đây mình mua tôm cả hột là cái đây buộc mà hạ kín ngon mà đi phi nè anh đi cả, pom leo là leo ra phi พร้อมกินบ่าเนี่ยันเกินยังข้าวโลมฮิตยองโลมฮิตก็โสองข้อโคไปกินข้าวเดียวพี่น้องไปเบิ่งก่อนหน้าตามเหนมาเลยเยเมียปาเปลาหรืจูปลาเซอย่นี้แก้วน้ำจิ้มสูดเด็ดของเขา đưa, anh em đưa, các bạn em đưa, các anh em đưa, các anh em đưa,

มากเยอะเลยน้องน้อยกันแบบอะวันนี้กาค่อยกาขออนุญาตกินข้าวก่อนจะได้ไปคลิปลงเพลงชำนี้พี่น้องเลยกาขอข้อมกอบใจนำพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบพอเดียวไหม